บัวขาวทำเพื่อคนไทย บัวขาวน้อยใจ หลังไร้คนเชียร์ค่ะ เป็นศึกที่ได้รับการจับตามองไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับการเจอกันระหว่างนักชกระดับตำนานของไทย บัวขาวบัญชาเมฆ วัยอายุ สี่สิบ ปี กับนักมวยดาวรุ่งจากญี่ปุ่น วัย ยี่สิบ ปี โคตะมิอุระ ชกกันในพิกัด เจ็ดสิบ กิโลกรัม ด้วยกติกา คิกบ็อกซิ่ง แบบ Exhibition โดยจุดที่หลายคนโดยเฉพาะสาวๆหลุดโฟกัส ก็คือความหล่อละมุน มีความไอเต้าของน้องโคตะมิอุระนั่นเอง จนอดที่ใจละลายกันไม่ได้ อย่างตอนที่หนุ่มคนนี้เดินทางมาไทย ก็มีแฟนๆให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น และล่าสุดบัวขาวบัญชาเมฆได้แชร์ข่าวความหวีดน้องโคตะมิอุระ ของสื่อกีฬาเจ้าดัง พร้อมข้อความว่า ทุกสื่อโฟกัสแต่น้องแอบน้อยใจ พร้อมอีโมจิยิ้มมุมปากเบาๆ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นการหยอก และแสดงความรู้ทันแฟนๆนั่นเอง งานนี้เลยมีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น ทั้งสาวๆที่บอกว่าเอ็นดูน้อง ขอให้พี่บัวขาวเบาๆมือ แค่หยุมหัวก็พอ ขออย่าชกหน้าน้อง ขณะที่หนุ่มๆหลายคนก็บอกว่าให้พี่บัวขาวจัดหนักแบบเต็มๆไปเลยค่ะ